เราไปเริ่มต้นกันที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเร่งรัดโครงการก่อสร้างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรุงเทพเหนือนะครับ โดยนายไทวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการสำนักการโยธามอบหมายให้นายมนูศักดิ์บินยฟัน รองผู้อำนวยการสำนักการโยธา พร้อมด้วยนายกิตติพงศ์ผู้วิจารณ์ ผู้อำนวยการกองควบคุมการก่อสร้าง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างในพื้นที่กรุงเทพฝั่งเหนือนะครับโดยมีนายดำรงฤทธิ์พรหมณีวัฒน์หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมงานก่อสร้างหนึ่งกองควบคุมการก่อสร้างข้าราชการเจ้าที่โครงการและผู้รับจ้างโครงการให้การต้อนรับนะครับและร่วมลงพื้นที่เพื่อรายงานความก้าวหน้าในการก่อสร้างโครงการต่างๆดังนี้นะครับในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับได้ลงพื้นที่โครงการก่อสร้างถนนเลียบคลองบางเขนเชื่อมต่อระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธินปัจจุบันคืบหน้า ห้าสิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรองผู้อำนวยการสำนักการโยธาได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันฝุ่นละอองและรักษาความสะอาดบริเวณพื้นที่โดยรอบสถานที่ก่อสร้างรวมถึงให้ตรวจสอบสภาพปัญหาอุปสรรคเพื่อเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนงานที่ได้มีการกำหนดไว้และต่อมาในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็ได้ลงพื้นที่โครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินสายเชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตถึงถนนพหลโยธินช่วงที่สองปัจจุบันคืบหน้าไปแล้ว สิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากการตรวจสภาพปัญหาอุปสรรคในการทำงานรองผู้อำนวยการสำนักการโยธาได้ให้ข้อเสนอแนะในการวางแผนงานเพื่อเร่งรัดงานให้แล้วเสร็จตามสัญญาอีกทั้งได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกโครงการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยเพื่อควบคุมปัญหาฝุ่นละอองที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับอย่างไรก็ตามรองผู้อำนวยการสำนักการโยธายังคงเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่โครงการทุกคนคอยกำกับดูแลผู้รับจ้างโครงการให้เข้มงวดและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ในไซต์งานต่อไปครับ